โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ โดยสังเวียนสนามหญ้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในรอบ แปด ทีมในวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะครับทุกคนครับ เราก็ได้เห็นทีมที่ได้ไปต่อทั้งหมด สี่ ทีมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมของรอบรองชนะเลิศในคลิปนี้กันเลยนะครับในคืนวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมครับ สเปนเนี่ยพบกับฝรั่งเศสครับ คู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่ารับประกันความมันระดับ สิบ ดาวแน่นอนครับ แต่สเปนนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยผู้เล่นตัวหลักเกือบทั้งทีมนะครับติดค่าโทษจากใบเหลืองนะครับ ก็ต้องดูว่าฟูเอนเต้เนี่ยจะจัดทัพยังไง แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยนะครับจะทดแทนได้หรือไม่ ส่วนทางฝรั่งเศสนะครับผมว่านักเตะหลายๆคนก็น่าจะมีอาการล้านะครับแน่นอนครับจากการสู้กับโปรตุเกสถึงช่วงจุดโทษนะครับนักเตะหลักๆ เช่นพวกกองเต้ชูอัลเมนี่นะครับก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยดิดิเย่เดชองเนี่ยจะให้ลงอยู่หรือเปล่านะครับถ้าถามว่าคู่นี้สเปนหรือฝรั่งเศสจะได้ไปต่อนะผมบอกเลยว่าผมให้ฝรั่งเศสแล้วกันครับคู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาตีสองของบ้านเรานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับคู่ที่สองครับในคืนวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยพบกับอังกฤษครับสำหรับ สอง ทีมนี้นะครับ <laughs> ก็มี หนึ่ง ทีมนะครับที่กว่าจะผ่านรอบ แปด มาได้แบบเหนื่อยสุดๆเลยครับนั่นก็คืออังกฤษนั่นเองนะฮะทีมมหาชนนะครับเพราะว่าสู้กับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยันจุดโทษเลยครับทุกคนผู้เล่นที่อยู่ถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยผมบอกเลยนะครับเกือบทั้งทีมก็ต้องดูว่าแกเรต เซาเกตเนี่ยจะ rotation นักเตะยังไงกันบ้างนะครับผมว่ามีหลายคนนะแต่อาจจะมีบางคนที่อยู่อย่างเช่นพวกจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวหลักอยู่นะครับส่วนทางฮอลแลนด์เนี่ยนะครับนัดที่ผ่านมาก็ใช้เวลาจัดการกับตุรกีได้นะครับใน ในในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับถือว่ามีความได้เปรียบอยู่ในเรื่องของนักเตะหลักๆได้พักหลายคนเลยนะครับผมว่าคู่นี้เกมรุกฮอลแลนด์ดูชัดเจนกว่านะครับเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านะแล้วก็น่าจะผ่านอังกฤษเข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศได้นะครับคู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาตีสองในบ้านเราครับถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับทุกคนครับทีมรักของใครไม่ได้ไปต่อก็เสียใจด้วยนะครับส่วนอังกฤษเนี่ยนะครับแหมตรงประเด็นเลยครับและน่าลุ้นนะทุกคนนะว่าจะเข้าชิงแบบในปี สองพันยี่สิบ ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็เข้าไปชิงกับอิตาลีเนาะรอบนี้ก็มาไกลอีกแล้วครับให้ความหวังกับแฟนๆอีกแล้วนะครับก็ดูว่าจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับก็โปรดติดตามชมในตอนต่อไปครับทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วครับทุกคนผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ